สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2568 กับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ลักษณะอากาศประจำวันนี้ ได้แก่ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ปกคลุมประเทศไทยบริเวณตอนบน ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุม ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าวันนี้จนถึง 6 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเกิดที่บริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 26-28 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36-39 องศาเซลเซียส ทิศลมเป็นทิศลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงนี้ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อน โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานาน และขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน